ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 24 กันยายนนะวันอาทิตย์เนาะเมื่อวานก็มีพรีเมียร์ลีกเตะไปเนาะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนคู่ที่เราเลือกมาคุยเป็นคู่ระหว่างเบอร์ลี่นะเจอกับทางแมนยูนะคู่นี้แมนยูต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้เลือกต่อไปทางแมนยูนะก็เป็นแมนยูเอาชนะไปได้อย่างทุลักทุเลนะอย่างที่ผมว่าไว้นะก็คงสกอร์เดียวนะก็ชนะไปแค่ 1-0 จากประตูโทนประตูเดียวของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะเมื่อคืนมันทุลักทุเลจริงๆนะสำหรับแมนยูนะเจอเบอร์ลี่นี่คือทีมเพิ่งขึ้นชั้นมาใหม่อยู่อันดับ 19 ของตารางนะแต่วันนี้ไปเยือนนะสำหรับแมนยูแต่ว่ามันไม่น่าที่จะต้องลำบากขนาดเนี้ยสถิติการครองบอลนี่ 60-40 เลยนะเบอร์ลี่นี่ครองบอลมากกว่าแมนยูอีกแล้วก็โอกาสในการยิงประตูนี่ทางเบอร์ลี่ก็มากกว่าแมนยูนะแมนยูก็มาได้ลูกเดียวแหละจากบรูโน่เฟอร์นันเดสนะไม่งั้นก็จะแย่เหมือนกันนะยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะสำหรับแมนยูแต่ก็พอทุลักทุเลให้เราได้กินไปมุมหนึ่งนะสำหรับเมื่อคืนนะชนะไป1-0 อันนี้ขนาดเจอเบอร์ลี่ยังออกแนวทุลักทุเลขนาดนี้นะถ้าไปเจอทีมใหญ่ก็ยังคงลำบากเหมือนเดิมนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะแต่ก็ดีนะคว้า3แต้มไปได้นะสำหรับเมื่อคืนเนาะอ่ะมาถึงฟุตบอลของวันนี้บ้างฟุตบอลของวันนี้เลือกคู่นี้มาเลยนะเป็นคู่เอกของพรีเมียร์ลีกในอาทิตย์นี้เลยนะเป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะอาร์เซนอลเจอกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะเลกแรกวันนี้เล่นกันที่บ้านของอาร์เซนอลก่อนสนามเอมิเรตสเตเดียมเตะกันเวลา 2 ทุ่มนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง อาร์เซนอลเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะเป็นดาร์บี้แมตช์กรุงลอนดอนนะนอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะคู่นี้ยอมกันไม่ได้เลยนะสำหรับอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เป็นคู่ที่เดือดที่สุดแล้วล่ะในลอนดอนนะลอนดอนนี่มีทีมค่อนข้างเยอะเลยนะเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนี่ก็ 7-8 ทีมแล้วเนาะแต่ว่าถ้าเป็น ดาร์บี้แมตช์ลอนดอนที่เดือดที่สุดก็ต้องยกให้คู่นี้นะระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์วันนี้อุณหภูมิที่ลอนดอน 20 องศาแล้วก็ไม่มีฝนด้วยสภาพอากาศเป็นใจนะ มาเริ่มดูกันที่ Head to Head ก่อน Head to Head 6 แมตช์หลังสุดที่เจอกันมานะระหว่าง 2 ทีมนี้อาร์เซนอลชนะได้ 4 แล้วก็สเปอร์ชนะ 2 นะ 2 นัดหลังสุดนี่อาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะทั้งที่บ้านของสเปอร์แล้วก็บ้านของอาร์เซนอลนะจะมีปี 2022 นะมีสเปอร์เล่นในบ้านนะชนะอาร์เซนอลไป 3-0 ก็เป็นชัยชนะของสเปอร์นะแต่วันนั้นเล่นในบ้านเนาะอาร์เซนอลดูดีกว่านะ4 6 เกมหลังสุดนี้ชนะไปถึง 4 นะแล้วเวลาเล่นในบ้านอาร์เซนอลนี่อาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้เรียบเลยนะปี 2021 เจอกัน 2 ครั้งนะชนะไป 2-1 แล้วก็มีชนะ 3-1 แล้วก็เจอกันปี 2022 ก็ชนะไป 3-1 นะเวลาอาร์เซนอลเล่นในบ้านนี่เก็บชัยชนะ เหนือสเปอร์ได้ตลอดนะอ่ะคู่นี้อยู่แค่ 7 กิโลเมตรเองนะค่อนข้างใกล้กันเลยนะนอร์ทลอนดอนนะถ้าดูตาม Head to Head นี่อาร์เซนอลยังเหนือกว่าสเปอร์ค่อนข้างเยอะเลยนะ มาดูตารางคะแนนกันหน่อย อาร์เซนอลฟอร์มเหนือกว่าสเปอร์ก็จริงแต่ว่าอันดับในตารางคะแนนสเปอร์เหนือกว่านะสเปอร์นี่เล่นไป 5 นัดชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครนะส่วนอาร์เซนอลเหมือนกันนะแข่งไป 5 ชนะ 4 เสมอ 1 แต่ลูกได้เสียทางสเปอร์ดีกว่านะสเปอร์มีแมตช์ยิง 5 ลูกไปนัดหนึ่งนะก็ลูกได้เสียก็ดีกว่าตอนนี้อยู่อันดับ 2 นะส่วนแมนซิตี้เมื่อคืนก็ชนะนะเก็บชัยชนะได้ 6 แมตช์รวดตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงยาวๆเลย 18 คะแนนนะสเปอร์อยู่ที่ 2 อาร์เซนอลอยู่ที่ 4 แต้มเท่านะแต่ ต่างกันแค่ลูกได้เสียเนาะ มาดูฟอร์มล่าสุดกันหน่อยฟอร์มล่าสุดของอาร์เซนอล6 แมตช์หลังสุดนี้ไม่มีแพ้เลยนะชนะ 5 เสมอ 1 นะมีเสมอฟูลแลม 2-2 แล้วก็นอกนั้นชนะหมดเลยนะชนะฟอเรสต์ 2-1 ชนะพาเลซ 1-0 ชนะแมนยู 3-1 ชนะเอเวอร์ตัน 1-0 แล้วก็นัดล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อาร์เซนอลกลับไปเล่นในรอบ 6 ปีนะก็เอาชนะ PSV ไป อย่างสวยงามเลยนะ 4-0 นะส่วนทางสเปอร์ 6 แมตช์หลังสุดไม่แพ้เหมือนกันนะชนะ 4 แล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดนี้เจอกับเชฟยูนะในพรีเมียร์ลีกอาทิตย์ที่แล้วชนะไป 2-1 นะสเปอร์ไม่ได้เล่นแมตช์กลางสัปดาห์นะก็ได้พักมามากกว่าอาร์เซนอลนะ2นัดหลังสุดนี้สเปอร์ยิงไป 7 ลูกนะมียิงเบอร์ลี่ไป 5-2 นะประตูได้เสียถึงโอเคหน่อยนะสำหรับทางสเปอร์นะชนะเบอร์ลี่ 5-2 แล้วก็นัดล่าสุดชนะเชฟยูไป 2-1 ก็ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะแต่ถ้าเทียบตัวเลขนี้อาร์เซนอลดีกว่านิดๆนะชนะ 5 เสมอ 1 ส่วนทางสเปอร์ชนะ 4 เสมอ 2 มาดูการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนกันฟอร์มของอาร์เซนอลเวลาเล่นในบ้านก็หรูเลยนะ4แมตช์หลังสุดที่เล่นในบ้านนี่ชนะ 3 แล้วก็เสมอ 1 นะมีสะดุดเสมอฟูลแลมนัดเดียวนอกนั้นก็ชนะทั้งหมดนะ2นัดหลังสุดนี้ชนะสวยเลยนะชนะแมนยูแล้วก็ชนะ PSV นะส่วนทางสเปอร์เวลาไปเยือนก็ไม่ขี้เหร่นะ4นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนนี่ชนะ 2 แล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปถล่มเบอร์ลี่ไป 5-2 ก็ดีด้วยกันทั้งคู่นะอาร์เซนอลเล่นในบ้านดีสเปอร์เล่นเกมเยือนไม่แย่นะมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน 6 เกมหลังสุดอาร์เซนอลยิงได้ 13 เสีย 4 นะโอ้โหเกมรับค่อนข้างดีเลยสำหรับอาร์เซนอลในช่วงต้นฤดูกาลนะส่วนทางสเปอร์ 6 เกมหลังสุดยิงได้ 14 เสีย 6 ตัวเลขก็ใกล้เคียงกันนะเกมรับนี่ดูอาร์เซนอลดีกว่านะเพราะเสียแค่ 4 ประตูเท่านั้นเองส่วนทางเกมรุกสเปอร์จะดูดีกว่านิดๆนะไม่เยอะนะเฉลี่ย 2.33 ประตูต่อนัดส่วนอาร์เซนอล 2.17 ประตูต่อนัดนะก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยคู่นี้ฟอร์มดีทั้งคู่นะในช่วงต้นฤดูกาลอ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาเริ่มดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนอาร์เซนอลก็ยังมี 3 ตัวที่ยังเจ็บยาวๆอยู่นะยูเล่นทิมเบอร์นะผ่าตัดมาแล้วก็ เห็นภาพล่าสุดก็เดินได้แล้วนะสำหรับยูเลนทิมเบอร์แต่ก็ต้องใช้เวลาเรียกความฟิตอีกแหละไอเอลนีนี่ก็ยังเจ็บยาวอยู่นะปาเตก็เข้าๆออกๆนะอาการบาดเจ็บนะส่วนกาเบรียลมาติเนลลี่ก็ยัง ไม่ฟิต 100% นะก็จะมีอยู่ 4 ตัวนะสำหรับทางอาร์เซนอลทางทีมเยือนสเปอร์ 4 ตัวที่ลงไม่ได้ชัวร์ๆเนื่องจากอาการบาดเจ็บก็มีไลอันเซซิยองนะไบอันกิลไวแมนแล้วก็อีวานเปริสิตแล้วก็เบนตังกูนี่ยังมีปัญหาอยู่ไม่แน่ใจว่าปัญหาอะไรนะลงสนามไม่ได้แล้วก็โลเซโซนะยังฟิตไม่เต็ม 100% นะก็พอๆกันแล้วนะตัวเจ็บเนาะสเปอร์อาจจะดูเยอะกว่าหน่อยแต่ก็เป็นตัวสำรองนะทั้งไวแมนทั้งกิลทั้งเซซิยองทั้งเปริสิตนะตอนนี้เปริสิตเป็นตัวสำรองไปแล้วเนาะก็ต้องหลีกทางให้คนที่ฟอร์มดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวไปดู 11 ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กันทางฝั่งอาร์เซนอลเจ้าบ้านนะลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้านะ 4-3-3 นะโกเป็นลายานะตอนนี้ยึดตำแหน่งมือหนึ่งจากแรมสเตลมาได้แล้วนะ2แมตช์หลังสุดนี้ลายาลงสนามแล้วก็เก็บ clean sheet ได้ทั้ง2แมตช์เลยนะแรมสเตลก็ต้องตกเป็นตัวสำรองของโจเซ่ลายานะกองหลัง4ตัวเซนเตอร์แบ็กเป็น กาเบรียลมากันเยสนะยืนคู่กับวิลเลียมซาลิบานะคู่ตัวจริงเนาะทางฝั่งซ้ายเป็นซิเชนโก้ทางฝั่งขวาเป็นเบนไวท์ก็เป็นชุดกองหลังตัวจริงของอาร์เซนอล4ตัวกลับมาครบแล้ว กองกลาง3ตัวนำโดยกัปตันทีมมาตินโอเดกาดแล้วก็ดิแคนไลท์แล้วก็วิเอล่าได้โอกาสเป็นตัวจริงนะข้างหน้า3ตัวทอสซาลงมาแทนมาติเนลลี่ยืนคู่กับกาเบรียลเคซุสแล้วก็บูกาโยซาก้านะส่วนทางทีมเยือน 4-2-3-1 นะสเปอร์โกเป็นวิคาริโอเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นโรเมโอกับเวนนะทางฝั่งซ้ายเป็นอูโดกี้ทางฝั่งขวาเป็นเปโดปอโลนะคู่กลางเป็นซากับอิฟบิซูมานะตัวลูก3ตัวเป็นโซโลมอนเจมแมดิสันคูลูเซฟสกี้นะแล้วก็ซงเฮอร์มินต้องเปลี่ยนหน้าที่มาเป็นหน้าเป้านะนี่คือ 11 ตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กันราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอาร์เซนอลต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะสกอร์สูงต่ำอยู่3ลูกควบ3ลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนวันนี้ Soccer Sniper ก็ยังมองไปทางเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะสถิติโดยรวมดีกว่านะสำหรับอาร์เซนอลนะสถิติ Head to Head นี่6แมตช์หลังสุดนี่เก็บชัยชนะไป4นะสเปอร์ชนะ2แล้วเล่นในบ้าน3นัดหลังสุดนี่เก็บชัยชนะได้หมดนะเวลาเจอกับสเปอร์ในนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ก็ถือว่าสถิติดีกว่านะแล้วก็ตัวผู้เล่นพูดถึงของอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้ได้ตัวจริงกลับมาครบแล้วนะเคซุสกลับมาแล้วนะซิเชนโก้กลับมาแล้วกองหลังก็เป็นตัวจริงทั้งหมดกองกลางก็เป็นตัวจริงทั้งหมดตอนนี้ full team นะสำหรับอาร์เซนอลส่วนทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์นะ อาจจะดู full team ก็จริงแต่ว่าปัญหาของสเปอร์ที่ผมมองก็คือเรื่องพวกทีมเวิร์กนะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชนะก็ยังไม่ค่อยแบบ สวยๆมีทีมเวิร์กให้ดู เรื่องการต่อบอลเรื่องการเข้าใจเกมกันนะเพราะว่ากองหลัง4ตัวอย่างเงี้ยยกตัวอย่างกองหลัง4ตัวนี้เพิ่งเล่นกันในฤดูกาลนี้เป็นครั้งแรกนะเปโดปอโลโรเมโอเนี่ยอาจจะเล่นด้วยกันในฤดูกาลที่แล้วนะแต่เวนกับอูโดกี้เนี่ยเพิ่งมาเล่นในฤดูกาลนี้นะโกก็เปลี่ยนนะจากโยริสมาเป็นวิคาริโอนะคู่กลางก็เปลี่ยนนะจากฮอยเบิร์กยืนคู่กับเบนตังกูในฤดูกาลที่แล้วมาเป็นซากับบิซูมาคือเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ซงเฮงมินเปลี่ยนหน้าที่จากวิงทางฝั่งซ้ายขึ้นไปเล่นหน้าเป้านะโอเคมีสกอร์ละซงเฮงมินแต่ว่ายังคงไม่ถนัดในหน้าที่ใหม่สักเท่าไหร่นะที่ขายแฮร์รี่เคนออกไปนะซงเฮงมินก็ต้องไปยืนเป็น หน้าเป้าแทนนะก็ยังต้องจูนกันอีกสักพักหนึ่งอ่ะผิดกับทางอาร์เซนอลนะที่เล่นด้วยกันมา 2-3 ฤดูกาลแล้วนะชุดนี้จะมีใหม่ก็แค่ดีแคนไลท์อ่ะนอกนั้นก็เล่นด้วยกันมาตลอดนะยิ่งกองหลัง4ตัวนะซิเชนโกมาการเยสซาลิบาแล้วก็เบนไวท์น่าจะเข้าใจกันดีตรงนี้น่าจะได้เปรียบทางสเปอร์มากกว่านะวันนี้ราคามาครึ่งควบลูกผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับอาร์เซนอลนะลุ้นกินเต็มได้เลยนะ1ลูกน่าจะมีแน่ๆนะเกมรุกอันไหลลื่นของอาร์เซนอล1ลูกไม่ใช่ปัญหานะเพราะ 2-3 นัดหลังนี่ยิงได้เรื่อยๆนะนัดละ3นัดละ4ตลอดนะเกมรับของสเปอร์ก็ใช่ว่าจะเหนียวแน่นนะเจอเชฟยูเจอบอลมัดก็โดนนะเจอบอลมัดนี่โดนไป2ลูกเจอเชฟยูเป็นอีก1ลูกนะเจอทีมเกมรุกที่ไม่ค่อยดีนะสเปอร์ก็ยังเสียประตูอยู่มาเจอทีมที่เกมรุกไหลๆลื่นๆอย่างอาร์เซนอลก็ไม่น่าจะรอดนะวันนี้ลุ้นกินเต็มได้สบายๆเลยนะวันนี้มี 2-0 มี 3-1 แน่นะสำหรับอาร์เซนอลเนาะนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ด้วยนะวันนี้อาร์เซนอลต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้เลือกต่อไปทางเจ้าบ้านอาร์เซนอล สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนะก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปในช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube และก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยนะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper นะเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ